สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีเมถุน ใกล้จะหมดปี2567แล้วนะรู้ยัง3 เดือนสุดท้ายนี้ดวงดาวบอกว่าจะมีสิ่งใหม่บินว่อนเข้ามาในชีวิตชาวเมถุนเพียบเลย ตื่นเต้นกันหน่อย เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องรัก เรื่องสุขภาพมีลุ้นปังทุกเรื่องเลยนะ การทำนายดวงครั้งนี้เหมือนเป็นไกด์บุ๊กพาเพื่อนไปดูว่าเทรนด์ดวงจะเป็นยังไง จะได้เตรียมตัวรับมือทุกๆสถานการณ์แบบชิชินไปดูกันเลยดีกว่า ว่า3 เดือนสุดท้ายของปีนี้ ดวงชะตาชาวเมถุนจะเป็นยังไงบ้าง พร้อมจะก้าวไปข้างหน้าและเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นหรือยัง มาดูกันเลย ตุลาคมเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่ เรื่องงาน ใครอยากเปลี่ยนงานสมัครงานใหม่ บอกเลยว่าเดือนนี้แหละ โอกาสทองมาแล้ว เรื่องเงินเงินทองไหลมาเทมา มีเกณฑ์รับทรัพย์ก้อนโต เรื่องรัก คนโสดเตรียมตัวเจอรักใหม่ ส่วนคนมีคู่ความรักหวานชื่น เรื่องสุขภาพแข็งแรงดี แต่อย่าเผลอตามใจปากมากไปนะ คำแนะนำ เปิดใจรับสิ่งใหม่ใจแล้วจะปังปุริเย่อย่าลืมตั้งเป้าหมายใหม่ไป และทำตามฝันของคุณ พฤศจิกายน เดือนแห่งความมั่นคงและความก้าวหน้า เรื่องงาน งานก้าวหน้าได้รับคำชมจากเจ้านายและเพื่อนร่วมงานเพียบ เรื่องเงิน การเงินมั่นคง เงินเข้ารถทัวร์ เรื่องรัก ความรักราบรื่นมีความสุข เรื่องสุขภาพ แข็งแรงดี ไม่มีอะไรน่าห่วง คำแนะนำ ตั้งใจทำงาน และใช้เวลากับคนที่เรารักให้มากค่านะ ธันวาคม เดือนแห่งการเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ เรื่องงาน ความพยายามที่ผ่านมาจะได้รับผลตอบแทนแบบจุกเวเซนแบบจุกเวอาจได้โบนัสหรือเลื่อนตำแหน่งด้วยนะ เรื่องเงินการเงินคล่องตัวมีเงินเก็บแถมมีโอกาสได้ลงทุนที่น่าสนใจอีก เรื่องรัก ความรักสดใส มีความสุขอบอุ่นหัวใจ เรื่องสุขภาพ อย่าลืมดูแลสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอนะ คำแนะนำ ถึงเวลาฉลองความสำเร็จแล้ว อย่าลืมให้รางวัลชีวิตตัวเองด้วยล่ะ และอย่าลืมแบ่งปันความสุขให้คนรอบข้างรอบข้างด้วยนะ ความสุขจะยิ่งทวีคูณให้เหมือนแบบเขาเมื่อเราแบ่งปัน สรุปแล้ว 3 เดือนสุดท้ายของปี 2567 นี้ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆของชาวราศีเมถุนเลยล่ะ มีแต่สิ่งดีโอกาสใหม่ๆ ความก้าวหน้าและความสุข ขอให้เพื่อนๆมั่นใจในตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าอย่างเต็มกำลังเลยนะครับ อาจารย์ช้างทศพรเป็นหมอดูชื่อดัง ที่เชี่ยวชาญเรื่องดวงดาวและโหราศาสตร์ ท่านมีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี ใครๆก็รู้จักท่านดีในฐานะผู้ให้คำแนะนำเรื่องชีวิตที่แม่นยำและเป็นกลาง